ราศีใดในช่วงนี้ ดวงมีอันจะกินจะได้สุขสบาย ดวงจะไม่มีทุกข์ มีแต่เรื่องสุขใจเข้ามาแทน กินอิ่มนอนหลับหลับได้เต็มตาเสียที ชีวิตจะดียิ่งกว่าที่ผ่านมา จับสิ่งไหนก็เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น มีผู้ใหญ่เกื้อหนุน คอยให้ความช่วยเหลือ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วถ้าอยากรู้ว่ามีราศีไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ได้แก่ชาวราศี ราศีเมษ จากที่เคยวิ่งหาโอกาสตอนนี้ โอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณเอง เรื่องเงินจะดีขึ้น มีโชคลาภไม่คาดฝัน ทุนกิจการงานได้รับการยอมรับมากขึ้น ราศีพิจิก คนรอบตัวจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ ถ้าเคยลำบากเรื่องเงิน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นเงินก้อนเข้ามา และได้พักใจจากเรื่องเหนื่อยใจในอดีต ราศีมังกร ชีวิตจะมั่นคงขึ้นแบบก้าวกระโดด มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือไม่ต้องลุยคนเดียวอีกต่อไป การเงินเริ่มฟื้นตัวมีรายรับหลายทาง ราศีเมถุนจะมีข่าวดีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องบ้านรถหรือทรัพย์สินจะมีความคืบหน้า ดวงเรื่องความรักก็สดใสไม่แพ้เรื่องเงินเลยค่ะ ราศีธนูหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สิ่งที่เคยทำไว้จะเริ่มออกผล เหมาะมากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ราศีกรกฎสุขภาพจะดีขึ้นทั้งกายและใจ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัว ดวงการเงินก็มาเงียบๆ แต่ปังมากแบบไม่รู้ตัว ใครที่อยู่ในราศีเหล่านี้ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆได้เลยค่ะ ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นยิ่งกว่าที่ผ่านมา หากคุณพร้อมเปิดใจรับพลังดีๆ พิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายสาธุ แม่วัน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ